กูไม่ชอบ ให้มันไปเล่นตรงอื่นบ้าง
ใคร
เป็นอะไรไม่ชอบ
กูเป็นอะไรไม่ชอบเอาเป็นอะไรไม่ชอบ
กูยืนหนังท้องตึงขนาดนี้ไม่สนใจกูมึงลงไปทำไมตรงนั้น
ก็เอาแล้วทีมึงหนังท้องตึงมึงสนใจกูไง
ทำไม
มึงเอาเวลาไหนไปตึง ฮะมึงเอาเวลาไหนไปตึงหนังท้องมึงอะ
อ้าวมึงไม่ต้องมาหาตัวช่วย
ฮะ มึงเอาเวลาไหนไปตึงบอกกูดิ
มึงเอาเวลาไหนไป
มึงบอกมันที่ว่ากูเผลอ
เนี่ย
เผลอไม่เผลอไม่รู้เนี่ยกูสงสัยคาใจแล้วมึง ลิเกเนี่ยเล่นกันเราเล่นกันเต็มเดือนเนี่ยมาเนี่ย9 เดือนแล้ว
เออ
9 เดือนแล้วเนี่ย มึงมีเวลาว่างวันไหน
ก็
มึงก็ไม่เคยว่างเหมือนกูเนี่ย แล้วพอเราเล่นลิเกเราเลิกเนี่ยประมาณสักตี 2เลิกกว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยตี
เออ
3ตี 4มึงอยู่ไกลด้วยอยู่โคราช
เออ
กว่าถึงบ้านโคราช7 โมง
เออ
พอ9 โมง 10 โมงมึงต้องมางานครับมึงเอาเวลาไหนอะ
8 โมง
ฮะ
8 โมง
คุณไม่พักเลยนะ ถึงบ้าน9 โมง พอ8 โมงปุ๊บ แล้วก็10 โมงมึงออกมางานเลย
ไป
เอาถือว่ามึงทรหดอดทนกูชอบ
2 นาทีก็มีค่า
โอ้โห
มึงนี่มันซบ เอากูมาขายอีกแล้วมึงเล่นลิเกดิ
ไอ้เติ้ล
ฮะ
นี่
วุ่นวายกับกู
ว่าไง
วันนี้ไม่ได้ทีแล้ว
อะ
วันนี้ถือโอกาสดี
อะไรอะ
เมื่อกี้นี้ไปฝั่งนี้ไม่ได้อะไรเลย ไปข้างหน้าเลย
ฮะ
เสื้อแดง เจ้าภาพเลย
ไม่ใช่ มึงดูให้ดีก่อนเสื้อแดงกูจะไปโดนหมอนเหลืองนั่นก่อนเปล่า
มึงเลงดีๆสิวะ
ไม่ใช่ไม้แหลมๆเสียบทะลุเบ้าตากูตายไม่เอานะ
เชื่อกูดิลงไปอ่ะ
ฮะ
ไม่ต่ำกว่า 500 จริงสิวะ
จริงเปล่า เอา
เอาสิวะ เดี๋ยวกูส่งมึงเอง
โอเค
มาดูกันครับว่าจะเป็นเสื้อแดงหรือเสื้อขาวลุกหนีแล้วเนี่ย
เอาละ ไป ไอ้ต้นนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เจ้าภาพเลยครับมา
My God
พี่หนึ่งหรือไทยนะครับ
ขอบคุณมากแม่แม่หา แม่แบงค์นี้นี่แบงค์20เนี่ย เอาโอ้โห
มึงนี่
แบงค์พัน
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ท่านผู้ชมครับท่าน
โยนอีกรอบแม่ขอบคุณมากนะแม่นะ
ผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้รางวัลน้องเติ้ลนะครับตอนนี้ให้ได้เลยนะครับ
หนู ถีบเราลงไปหน่อยสิ
เฮ้ย
ใคร
โอ้โหขอบคุณครับ
โอ้โหอะไรอ่ะ
พาเราลงไปด้วย
ขอบคุณครับของขวัญด้วยน้องขวัญ
น้องขวัญ
อ๋อ
น้องขวัญด้วยน้องมอส
อ้าวเหลือมึงและไอ้แป้งเปียก
อ้าว แล้วน้องมอสล่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะแม่นะให้แม่แม่มีแฟนยัง
แน่
ฮะ
ผัวไม่ให้มี
ผัวไม่ให้มีโอ้ลุกเลยผัวไม่ให้มีลุกเลย ลุกเลยลุกเลย
น้องเติ้ล
จ๋า
เมื่อวานไปเล่นลพบุรีมา
เป็นไง
โอ้โหลงไปได้เท่าไหร่
ได้ประมาณ 4,000
โอ้โห
4,000 แล้วที่นี่อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่พูดแล้วอย่าไปพูดเลยพี่
อุ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาสินี่ไง
ฮะเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเช็คก่อนแบงค์อะไรแบงค์20ไม่ลงแล้วเสียเวลา
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยนะโอ้โห
อุ้ยขอบคุณมากครับ
เฮ้ยหน้ามืด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะพี่นะโอ้
มีใครอยากให้รางวัลน้องเติ้ลนะครับตอนนี้ให้ได้เลยนะ
มีไหมครับ
เออ
เราไม่ได้นี่นะครับ บอกแล้วคนเขา ไปเมื่อคืนไปเล่นลพบุรีมาคนลพบุรีเขาเนี่ยเป็นบ้านปลาไม่ค่อยมี
เออ
ทำไมอ่ะ
ลงไปเขาว่าไอ้หนูคนนู้นคนนี้คนนี้ขึ้นมา 4,000 บาท
เออ
นู่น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 
โอ้โห
โอ้แต่ว่าคนนครปฐมเขาดีคนนครปฐมอะ
โอ้โห
เป็นไง
เป็นไง
แน่
เป็นไงวะ
นั่นแหละ
<laughs>
พูดไม่ได้เลยอุ้ยขอบคุณครับแม่
หน้ามึงแปลก
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะแม่นะ อย่าเจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้จน แบงค์พันโอ้โห
โอ้โหแบงค์พันอีกแล้ว
อีกแล้ว เอาเข้าไปใหญ่แล้วโอ้ขอบคุณครับแม่
ๆตายแล้ว
มีแบ่งนุ500อีกเอา
อ้าว
วาสนาแกดีนะ
ก็เดิน
ลงก็ไม่ต้องลงเหนื่อยก็ไม่ต้องเหนื่อยได้ตังค์เฉยเลย ครับโอ้ขอบคุณมาก
ด้านหลังไม่มีเลยเหรอน้องเติ้ล
ฮะ
ด้านหลังไม่มีเลยเหรอ
ด้านหลังก็ด้านหลัง
เออ
คนพื้นที่ใช่ไหมล่ะ ด้านหลังคนพื้นที่เราก็รู้อยู่คนนคร โอ้ขอบคุณครับ
บ่อยเขายกมือได้
ให้มอสขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ดีว่ะให้มึงลงไปหาตังค์ให้ใช้เนี่ย
เออ
อ่ะ
เออ
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
อันนี้เขาฝากให้พี่ขวัญกับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่คนละ
อ๋อ
ค่ะ
500แล้วก็
แบ่งครึ่งเหรอ
ใช่
อ่ะ
แล้วก็อัน
งั้นฉีกเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ไม่อย่าหาทำ
แล้วก็อันนี้พี่ขวัญกับน้องมอส
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อะไรอีกอะ
เมื่อกี้แบงค์พันกูเต็มเลย
อ้าวก็นี่ไง
กันเนี่ยแม่เขาฝากให้พี่นุกับพี่ขวัญ
เออ
อันเนี้ยพี่ขวัญกับน้องมอสคนละ 5
โอเคขอบคุณครับ
อ่า อะไรอีกอ่ะ
เอาแบงค์พันมึงล่ะ
ลงไปแท้ๆทำไมไม่มีวะ เหนื่อยก็เหนื่อยลงก็ลงไป
อะไรอีก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย แม่นั่งอยู่แอบมาสักพันนึงแม่มา
โอ้
สับแอบกูยังเห็น
ไอ้เติ้ล
ฮะ
ก็ไปเล่นลพบุรีมาได้มา3-4 พันเนาะ
อ่า
เล่นที่นี่เป็นไง ทายมาอุ้ยเสียงแห้ง
โอ้ ย
โอ้ยเสียงแห้ง
โอ้ยเสียงแห้ง
เสียงแห้งมาก
มึงขี้จนเสียงแห้งเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ใช่
ไอ้
แต่อดทนหน่อยแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
บอกมันน่ะ
ไม่เป็นไรนะเติ้ล
เออ เดี๋ยวพี่ขี่ม้าเลี้ยงหนูเองแล้วพี่เก็บไว้ให้นะ
เออ ตั้งใจเล่นลิเกเดี๋ยวก็ได้รางวัลไปหวัน
ไป เอ้า
อ๋อผมครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเอาเฮ้ยได้เว้ย
อะไรแก
เอา
ได้เว้ยได้เว้ย
เนี่ยพันนี้แหละเมื่อกี้มึงได้ไป500 500พันหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ
พันนี้แหละพันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มึงไปเอาจากใครวะ
ขอบคุณมากครับแม่
ใครช่างไปหลบอยู่ตรงหลืบนั่นน่ะ
ให้โอ้ยคนเดียวเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ทำไม เดินหน้าจ่อยกลับมาเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้แบงค์พันไม่ใช่เหรอ
ให้หนูคนเดียว
อ้าว
โอ้ ทำดีทำถึง หงอยเป็นหมาเหงาเลย โอ้วิ่งจนหัวสะบัดเลยเมื่อกี้นี่ไปเถอะ
เอาขี่ม้าต่อ เฮ้ยเฮ้ยเจะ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 เฮ้ย เจะเจะ เฮ้ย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  อ้าว
บ่นเลย มันด่าใคร โอ้แม่งด่าผ่านเหล็กด้วย
ไอ้เติ้ลเป็นไรเนี่ย มาด่ากูได้ไงเนี่ย
เป็นไร เออ
ด่าอะไร
อะไร
ด่าที่ไหน
พูดว่าอะไร
บอกได้ขนาดนี้มึงก็รวยรวยเลยสิ
โอ้โหเติ้ล
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย เกิดละงานเนี้ย
เนี่ยแหละได้แล้ว
ของใครของใคร
ได้ขอบคุณครับ แม่งก็ยังมีแบ่งทุกคนอีก
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ครับขอบคุณครั บ
เก็บเก็บเก็บ
ให้มา500
เอามานี้เขาให้มา500
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแจกให้เลยนี่
โอ้ครับ
100 100 100
ขอบคุณครับ
หอยยี่หว่าน้อยด้วย
เหลือ200อ๋อให้
ยี่หว่าน้อ
เด็กอ่ะให้เด็กให้เด็ก
โอ้โห
ย
ก็ยังเป็นร้อยอยู่ กูต้องไปบ่มที่ไหนถึงจะเป็นแบงค์พันมัน นะเล่นนะ
เล่นยังไงก็เท่าทุน ไป เชื่อ เอา
โอ้ยหลบได้เฮ้ย
ยี่หวาหลบได้ ยี่หวาหลบได้
เฮ้ย
ยี่หวาหลบได้
เต็มคาราเบล
หมด passion ในการทำงาน
มึงเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
ใช่ยังไงหมดเนี่ย300 เดือนหนึ่ง
ไอ้เติ้ล
เออ
ก็ได้